ใต้ผืนน้ำยังมีความน่าทึ่งและปริศนาของสิ่งมีชีวิตต่างๆให้เราค้นหา ซึ่งการเจอพวกมันเป็นครั้งแรกนั้นทำให้เกิดคำถามว่าสัตว์ที่แปลกประหลาดเหล่านี้คืออะไรกันแน่ นี่คือ 6 คลิปไวรัลของสัตว์ปริศนาที่เราจะมาหาคำตอบกันว่าตัวจริงของพวกมันคือตัวอะไร เมื่อปี 2019 ทีมนักประดาน้ำพวกเขาได้ถ่ายวิดีโอของสิ่งที่มีลักษณะเหมือนถุงโปร่งแสงที่ดูเหมือนไข่ของสิ่งมีชีวิตบางอย่าง แต่ที่แปลกคือมันมีขนาดใหญ่กว่านักประดาน้ำที่ถ่ายมันได้เสียอีก โรนัน รัช และทีมอีก2คนจากเรือวิจัย Reef Ocean คือผู้ที่ถ่ายวิดีโอนี้เอาไว้ได้ โดยในวันที่ 5 ตุลาคม พวกเขาดำน้ำลงไปเพื่อสำรวจซากเรือที่อับปางจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ราวๆกว่า 200 เมตร นอกชายฝั่งของออสตา นอร์เวย์ และในระหว่างที่กำลังกลับขึ้นสู่ผิวน้ำ พวกเขาก็ได้พบกับวัตถุประหลาดเข้า ลูกบอลปริศนามีขนาดเกือบ 2 เมตร โปร่งใส และมีลักษณะเหมือนก้อนสีน้ำตาลอยู่ภายใน เมื่อทีมนักประดาน้ำได้ทำการสำรวจเพิ่มเติม พวกเขาก็พบว่ามันคือถุงของไข่หมึกนั่นเอง แต่ถึงแม้ถุงไข่นี้จะมีขนาดใหญ่ก็ไม่ได้หมายความว่าพ่อแม่ของมันจะมีขนาดใหญ่ตามไปด้วย เพราะจริงๆแล้วนี่คือฝีมือของ Southern Shortfin Squid ซึ่งพวกมันมีขนาดไม่เกิน 30 เซนติเมตรเท่านั้น ถุงไข่ที่ใหญ่ขนาดนี้ จริงๆแล้วภายในมีไข่หมึกจิ๋วจำนวนมาก บริเวณถุงที่เห็นคือเมือกที่ครอบพวกมันเอาไว้ และส่วนที่เป็นสีน้ำตาลตรงกลางคือหมึกที่อัดแน่นจนเป็นก้อน แม้จะไม่ได้เป็นไข่ของหมึกยักษ์หลายสิบเมตร แต่ถุงไข่นี้ก็ไม่ได้พบได้ง่ายนัก เพราะมันจะมีให้เห็นไม่กี่วันก่อนจะหายไปตอนที่ไข่ทั้งหมดฟักออกมาและแยกย้ายกันไปเติบโต เมื่อไม่นานมานี้มีคลิปวิดีโอสัตว์น่าขนลุกที่กลายเป็นไวรัลเมื่อปี 2022 โดยเป็นคลิปของชาวประมงบนเรือที่แล่นด้วยความเร็วในตอนกลางคืน แต่ที่น่ากลัวคือพวกเขากำลังถูกบางอย่างว่ายน้ำไล่ตามมาติดๆ พร้อมกับข้อความที่ว่า Queria me ataca แปลว่าต้องการจะทำร้ายฉัน สัตว์ปริศนาตัวนี้กระโจนขึ้นจากน้ำเป็นระยะทำให้เห็นตาของมันที่เรืองแสงได้ ก่อนที่มันจะหนีไปหลังถูกกระแสน้ำจากท้ายเรือ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นอกชายฝั่งริโอกรันเดโดซูล ประเทศบราซิล ตัวจริงของสัตว์พิศวงนี้เฉลยได้ไม่ยาก นั่นก็คือแมวน้ำที่ใครต่อใครมองว่าน่ารักนั่นเอง ถึงแม้ว่ามันจะมีหน้าตาที่น่ารักแบบนี้ แต่แมวน้ำคือนักล่าที่น่ากลัวเลยทีเดียว พวกมันมีขนาดที่ใหญ่ และสามารถว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็ว คล่องแคล่ว ยกตัวอย่างเช่น แมวน้ำเสือดาว นักล่าที่เก่งกาจมาก โดยมันมีขนาดที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของแมวน้ำทั้งหมดถึง 3 เมตร และว่ายน้ำได้รวดเร็วถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้หลายๆ ความคิดเห็นบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า การที่ถูกแมวน้ำไล่ตามไม่ใช่เรื่องที่แปลกเลย โดยอาจเป็นเพราะความสงสัย หรืออาจต้องการแบ่งอาหารที่นักตกปลาหามาได้นั่นเอง ดังนั้นภาพของแมวน้ำที่กระโจนว่ายน้ำตามเรือมาติดๆจะเป็นภาพที่น่ากลัวก็คงไม่แปลกนัก คลิปนี้ไม่ใช่สัตว์ปริศนาลึกลับแบบคลิปอื่นๆ แต่เป็นวิดีโอของปลาที่แปลกจนน่ากลัว ผู้คนทั่วไปเริ่มได้เห็นหน้าตาของปลาน่าขนลุกตัวนี้เมื่อปี 2022 จากวิดีโอของ Channel YouTube ที่รวบรวมวิดีโอของสัตว์ใต้ทะเลต่างๆ ชื่อ Deep Sea Oddities คลิปนี้มาจากกล้องยานดำน้ำชินไก ยาน ROV ของ James Tech สถาบันวิจัยแห่งชาติของญี่ปุ่น ในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีใต้ทะเล โดยคลิปนี้ถ่ายได้ตั้งแต่ 31 กรกฎาคม ปี 1998 กลางมหาสมุทรแอตแลนติกที่มีความลึกถึง 3,660 เมตร โดยเป็นภาพของปลาที่น่าขนลุก เพราะหน้าตาของมันราวกับกำลังแสยะยิ้มและหันมองมาที่กล้อง ปลายิ้มสวยตัวนี้คือ Deep Sea Lizard Fish เป็นปลาน้ำลึกที่พบได้ในทะเลเขตร้อนและเขตอุ่นทั่วโลก โดยมีลักษณะคล้ายกับ Lizard Fish หรือประเทศไทยเรียกว่าปลาปากคม ซึ่งอาศัยอยู่ในน้ำตื้น Deep Sea Lizard Fish จะมีหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยลำตัวยาว หากโตเต็มที่จะมีความยาวถึง 70 เซนติเมตร มีปากที่กว้าง หัวแบน และมีตาโตสองข้างที่บริเวณด้านบนของหัว โดยทั่วไปมันมักจะนอนนิ่งอยู่ที่พื้นทะเล รอเหยื่อเข้ามาใกล้ แล้วจึงพุ่งงับเหยื่ออย่างรวดเร็ว Deep Sea Lizard Fish เป็นสัตว์ที่กินไม่เลือก มันจะกินทุกอย่างที่กินได้ ไม่เว้นแม้แต่พวกเดียวกัน และมันนับเป็นหนึ่งในนักล่าที่อยู่บนสุดห่วงโซ่อาหารของทะเลลึกอีกด้วย เมื่อช่วงต้นปี 2023 ที่ผ่านมา ทีมเรือวิจัยทางทะเล EV Nautilus ได้ทำภารกิจสำรวจบริเวณ Kingman Reef หมู่เกาะระหว่างอเมริกันซามัวกับฮาวาย ทีมวิจัยได้เผยแพร่ไฮไลท์แรกของภารกิจ NA 149 โดยเป็นภาพของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเพียงราวๆ 2 เซนติเมตรที่กำลังล่องลอยอยู่ในทะเลลึก สัตว์ประหลาดตัวนี้ถูกพบทางตอนเหนือห่างออกไป 200 ไมล์ทะเลจาก Kingman Reef มันมีลักษณะเป็นก้อนกลม และมีอวัยวะสำหรับพยุงตัวและบังคับทิศทาง รูปร่างคล้ายแท่งเข็มรอบตัวทำให้หน้าตาของมันดูคล้ายกับก้อนระเบิดในเกมคลาสสิกอย่าง Minesweeper หลังจากนักวิจัยได้วิเคราะห์หน้าตาของมันแล้ว จึงกำหนดว่ามันคือสิ่งมีชีวิตในไฟลัมเซอร์โคซัว ชื่อ ทัสคาริเดียมโปติช เมื่อปี 2017 The Sun ได้เขียนข่าวถึงสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวหนึ่ง ที่ตอนแรกมันดูเหมือนลูกบอลขนปุยสีเหลืองคล้ายลูกเทนนิสวางอยู่กลางทะเล แต่เมื่อไปแตะต้องตัวของมันเข้า มันก็จะกระโจนพุ่งตัวขึ้นจากพื้นทะเล ก่อนจะส่ายตัวไปมาเพื่อว่ายน้ำหนี คลิปวิดีโอนี้มาจาก EV Nautilus เช่นกัน โดยเป็นภารกิจจากปี 2014 บริเวณอ่าวเม็กซิโก สัตว์หน้าตาแปลกตัวนี้คือเทเรเบลิสเป็นหนอนชนิดหนึ่งที่มักอาศัยอยู่บริเวณพื้นทะเลตามท่อ รู หรือหลุมต่างๆ โดยมันจะยื่นส่วนที่เป็นหนวดสีเหลืองด้านบนออกมาจากดิน พวกมันเป็น deposit feeder หมายความว่าพวกมันจะกินอาหารจากแหล่งที่มันอาศัยอยู่ เช่นหนอนที่กินใบไม้ที่ตัวเองเกาะอยู่ เจ้าลูกบอลสีเหลืองนี้ก็เช่นเดียวกัน โดยมันจะฝังตัวเองเข้าไปในท่อ แล้วยื่นหนวดเล็กๆที่มีลักษณะเหมือนขนออกมาเพื่อกินเศษซากอาหารที่หลุดร่อนออกมาจากพื้นทะเลนั่นเอง มีโพสต์หนึ่งที่สร้างความสนใจจากชาว Reddit และถูกรีโพสต์มาหลายครั้งแล้ว และครั้งล่าสุดคือช่วงต้นปี 2023 ที่ผ่านมา ในวิดีโอมีบางอย่างรูปร่างคล้ายหนอนสีขาวกำลังว่ายน้ำด้วยการหมุนตัวอย่างรวดเร็ว แต่ที่แปลกคือเมื่อถูกเขี่ยด้วยคันเบ็ดตกปลา เจ้าหนอนประหลาดนี้ก็แตกสลายหายไปกับสายน้ำ บางคอมเมนต์บอกว่ามันคืออากาศที่ติดอยู่ในน้ำที่หมุนวนไปมา และกำลังลอยขึ้นมาที่ผิวน้ำ บางก็บอกว่ามันเกิดจากการที่กระแสน้ำวนพัดเอาเศษซากต่างๆจากทะเลติดมาจนกลายเป็นหน้าตาแบบนั้น แต่ความเป็นจริงแล้วนี่คือสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีชีวิตที่แปลกมาก หนอนทะเลบางชนิดมีการสืบพันธุ์ด้วยวิธีการที่เรียกว่าเอปิโตกี โดยมันจะแบ่งครึ่งร่างกายของตัวเอง และเปลี่ยนเป็นรูปร่างหนอนที่ไม่มีระบบขับถ่ายใดๆ มีหน้าที่เพียงผสมพันธุ์เท่านั้น ส่วนประกอบส่วนใหญ่ของร่างกายใหม่นี้มีเพียงแค่สเปิร์มหรือไข่ โดยมันสามารถว่ายน้ำออกไปในทะเลก่อนที่จะสลายผิวหนังของตัวเอง คล้ายการระเบิดและปล่อยให้ไข่หรือสเปิร์มในร่างกายลอยออกไปเพื่อปฏิสนธิกับหนอนตัวอื่นที่ทำแบบเดียวกัน หนอนเหล่านี้ใช้วิธีเอปิโตกีเพื่อเพิ่มโอกาสในการผสมพันธุ์ของพวกมันมากขึ้น เพราะโดยปกติแล้วพวกมันจะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามพื้นทะเล มันจึงใช้วิธีนี้ในการเปลี่ยนให้กลายเป็นสัตว์ที่ว่ายไปบนผิวน้ำเพื่อหาคู่ ซึ่งเมื่อมันทำตามเป้าหมายแล้ว มันก็จะสลายหายไปในทันที ถึงแม้คลิปต่างๆในวันนี้จะไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาดจากตำนานหรือเอเลี่ยนจากต่างดาว แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าท้องทะเลยังเต็มไปด้วยปริศนา รวมถึงมีเรื่องใหม่ๆให้เราได้เรียนรู้อยู่เสมอ และพวกมันก็ยังเป็นสัตว์ประหลาดที่เรายังรู้จักมันไม่ดีพอนั่นเอง ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ หากมีข้อมูลส่วนใดผิดพลาดหรือตกหล่นต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป และหากอยากสนับสนุนพวกเราสามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ